POLA ความงามแห่งชีวิต สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมค่ะมันตานะคะ จะปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะ ว่าความกังวลของผู้หญิงส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ ก็คงเป็นเรื่องของอายุนั่นเองค่ะ กลัวผิวพรรณของเราจะไม่เต่งตึง กลัวผิวพรรณของเราจะหย่อนคล้อยนะคะ แต่เรื่องของอายุเนี่ยเราปฏิเสธไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหมล่ะคะ แต่เรื่องของการดูแลผิวพรรณเนี่ยเราสามารถดูแลตัวเองได้ค่ะ การใส่ใจเลือกผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่มีคุณภาพเป็นเรื่องสำคัญ โดยเฉพาะการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์สำหรับการนวดหน้า ที่ควรมีเนื้อสัมผัสที่นุ่ม เกลี่ยง่าย และอุดมไปด้วยส่วนผสมที่จะช่วยเสริมศักยภาพคอลลาเจน เพื่อเสริมความเต่งตึงบริเวณแก้ม พร้อมเทคนิคการนวดยกกระชับที่ถูกต้อง จึงค่อยๆ ปรับใบหน้าในทิศทาง V-shape ช่วยชะลอการหย่อนคล้อย แถมยังได้ผิวพรรณที่เต่งตึงสดใสอีกด้วยค่ะ อยากคืนความอ่อนโยนสดใสให้กับผิวหน้าของคุณนะคะ ลองเข้าไปร่วมกิจกรรมสนุกๆ ค่ะ เพื่อรับตัวอย่างผลิตภัณฑ์คุณภาพได้ที่ www.facebook.com/polathailand ค่ะ POLA ความงามแห่งชีวิต